โมเมนต์น่ารักพี่เป่าเปาสอนภาษาอังกฤษให้น้องเป่าเป้ยงานนี้มีซีนพีค มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกวันจริงๆสำหรับครอบครัวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และบี้ทันสภาคยิ่งมีลูกสาวสองคนพี่เป่าเปาน้องเป่าเป้ยเข้ามาเติมเต็มก็ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้ไม่เคยเงียบเหงาอีกเลยแถมสองพี่น้องเป่าเปาเป่ยเป้ยก็กลายเป็นที่รักของพี่ป้านาอารวมถึงพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย ล่าสุดกุ๊บกิ๊บได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักเป็นโมเมนต์ของสองพี่น้องโดยพี่เป่าเปาสอนภาษาอังกฤษให้น้องสาวกับการจำชื่อสีต่างๆซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่น้องเป่าเป้ยแอบตกใจพี่สาวรีบหันมาฟ้องแม่กุ๊บกิ๊บทันทีขณะคุณแม่ลูกสองอย่างแอนอาริชาหัวอกเดียวกันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเหมือนกันเลยบ้านนี้ Teacher ริชาเป็นน้องพี่ต้องอดทนฮ่า โมเมนต์น่ารักพี่เป่าเปาสอนภาษาอังกฤษให้น้องเป่าเป้ยงานนี้มีซีนพีค มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกวันจริงๆสำหรับครอบครัวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และบี้ทันสภาคยิ่งมีลูกสาวสองคนพี่เป่าเปาน้องเป่าเป้ยเข้ามาเติมเต็มก็ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้ไม่เคยเงียบเหงาอีกเลยแถมสองพี่น้องเป่าเปาเป่ยเป้ยก็กลายเป็นที่รักของพี่ป้านาอารวมถึงพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย ล่าสุดกุ๊บกิ๊บได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักเป็นโมเมนต์ของสองพี่น้องโดยพี่เป่าเปาสอนภาษาอังกฤษให้น้องสาวกับการจำชื่อสีต่างๆซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่น้องเป่าเป้ยแอบตกใจพี่สาวรีบหันมาฟ้องแม่กุ๊บกิ๊บทันทีขณะคุณแม่ลูกสองอย่างแอนอาริชาหัวอกเดียวกันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเหมือนกันเลยบ้านนี้ Teacher ริชาเป็นน้องพี่ต้องอดทนฮ่า